Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ น้องบีมค่ะ นางสาวพัชชาชูจันทร์ เป็นคนในชุมชนคุณธรรมบ้านวัดตาลเหนือ หมู่ที่สอง ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับตุ๊กตาชาววัง โดยศูนย์ตุ๊กตาชาววังในพระบรมราชินียานุเคราะห์กันค่ะ
Audio Jungle.
ในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับป้าพจนาค่ะ โดยป้าโดยคุณป้านะคะ เป็นตัวแทนศูนย์ตุ๊กตาชาววังแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
คุณป้าพจนาคะ หนูอยากให้คุณป้าเล่าความเป็นมาของตุ๊กตาชาววัง แล้วก็ขั้นตอนและวิธีการทำของตุ๊กตาชาววังให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ได้เลยค่ะนะคะ ประวัติตุ๊กตาชาววังนะคะ ก็คือในช่วงประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านะ พระพันปีหลวงท่านเสด็จมาที่วัดสระแก้วนะคะท่านได้ทรงทราบว่าราษฎรในหมู่บ้านบางเสด็จเนี้ยนะคะเดือดร้อนนะคะไม่มีรายได้เนื่องจากว่าเกิดการทำนาแล้วก็เกิดอุทกภัยบ่อยครั้งทำให้ราษฎรนั้นมีรายได้ไม่เพียงพอในการใช้จ่ายเมื่อพระองค์ทราบพระองค์ท่านก็ได้พระราชทานอาชีพการปั้นตุ๊กตาชาววังให้นะคะตุ๊กตาชาววังนั้นเป็นโครงการในพระบรมราชินีานุเคราะห์นะคะคือหมายความว่าอยู่ในความอนุเคราะห์ของพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็มาชักชวนให้พวกเราเนี้ยปั้นตุ๊กตาชาววังนะคะโดยส่งอาจารย์มาสอนนะพวกเราก็รวมกลุ่มกันมาเรียนปั้นตุ๊กตาชาววังทั้งที่ครั้งแรกเราก็ไม่รู้นะว่าตุ๊กตาชาววังมันคืออะไรนะอาจารย์ท่านก็มาอธิบายให้ฟังว่าตุ๊กตาชาววังนั้นน่ะมีมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะเริ่มในสมัยรัชกาลที่ห้าคุณข้าหลวงที่อยู่ในวังเนี่ยปั้นปั้นแล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะแจกแบ่งปันซื้อขายกันบ้างจนกระทั่งสิ้นรัชกาลที่ห้านะคุณข้าหลวงอายุมากขึ้นก็กลับย้ายกลับมาอยู่ชนบทตุ๊กตาชาววังก็ออกมาอยู่ในชนบทนะแต่ว่ามันไม่แพร่หลายแล้วมันเกือบจะเลือนสูญหายไปพระองค์ก็คือพระพันปีหลวงท่านได้ให้มาชวนพวกป้าเนี่ยปั้นเพื่อหนึ่งสร้างรายได้สองเป็นการสืบทอดไม่ให้ตุ๊กตาชาววังนั้นสูญหายไปนะคะตุ๊กตาชาววังนั้นก็เลยเริ่มมีที่หมู่บ้านบางเสด็จตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมามีการเรียนมีการพัฒนามีการต่อยอดมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นอย่างทุกวันนี้นะคะทีนี้ขั้นตอนการปั้นอันแรกเลยก็คืออุปกรณ์ที่จะต้องมีก็คือมีดินเหนียวนะคะดินเหนียวเรานำมากรองนวดนะเลือกเศษดินเศษไอ ออกให้หมดแล้วก็กรองแล้วก็นวดให้เหนียว เหนียว พอที่จะปั้นได้ เหลวเกินไปก็ไม่ดีปั้นไม่ได้แข็งเกินไป คลึงแล้วมันจะแตกนะคะอ่ะเตรียมดินเหนียวเสร็จแล้วอุปกรณ์ก็จะมีมีดปลายแหลมเล็กๆสำหรับช่วยตกแต่งนะคะอ่ะขั้นตอนแรกเลยเราก็จะทำส่วนหัว โดยใช้ แม่พิมพ์เราปั้นเป็นรูปหัวของตุ๊กตา นะคะเป็นรูปของตุ๊กตาเสร็จแล้วก็นำไปหล่อเป็นปูนพลาสเตอร์เหตุที่ทำนี่ก็คือเพื่อสะดวกในการปั้นแล้วหัวนั้นก็จะมีขนาดเท่ากัน นะคะเมื่อทำส่วนหัวเสร็จแล้ว นะคะเราก็มาถึงการขั้นตอนการปั้นการปั้นเราก็จะเตรียมดินเป็นก้อนก้อนจะเล็กจะใหญ่ขึ้นอยู่กับ หัวของตุ๊กตาถ้าหากหัวขนาดนี้ดินจะเป็นขนาดนี้ถ้าหัวใหญ่กว่าก็จะ เพิ่มขนาดของดิน ขั้นตอนแรกเราก็จะคลึงนะคะคลึง ให้เป็นตัวลอดช่อง เป็นตัวลอดช่องลักษณะคล้ายๆตัวลอดช่อง ลอดช่องที่เป็นขนมหวานของไทย เมื่อทำแบบนี้แล้วเนี่ย อันนี้จะได้ทั้งส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนขา เดี๋ยวป้าจะทำให้ดูนะก็งอน อย่างนี้ นะคะ นี่ กะประมาณหนึ่งในสามส่วน ลักษณะอย่างนี้ จะได้เป็นลำตัวและก็ได้เป็นขาเสร็จแล้วเราก็วางลงไป แล้วก็ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแล้วก็พับส่วนขา อันนี้เราจะทำส่วนขา เป็นท่านั่งพับเพียบเป็นท่าพื้นฐานปั้น เสร็จแล้วเราก็จะใส่แขนหยิบดินมาเล็กปั้นให้เป็นตัวลอดช่องเหมือนเมื่อกี้อีกนะคะ ปั้นให้เป็นตัวลอดช่องเหมือนเมื่อกี้นี้ แล้วก็คลึงให้หัวท้ายแหลมถ้ามันใหญ่เกินเราดึงออกได้ถ้ามันเล็กเราเพิ่มได้ นะคะคลึง แล้วเราก็จะใส่โดยใช้มีด ปลายแหลมใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปั้นมือแตะผ้า แล้วก็ทำเป็นแขน เป็นมือ แล้วก็วาง เสร็จแล้วส่วนหัวที่เราเตรียมไว้เราใช้มีดปลายแหลมเจาะ ส่วนคอ ส่วนที่เป็นคอหัวนี้เราได้แล้วเราต้องหยิบ เอามาเอาส่วนลำคอเนี่ย จุ่มลงไปในน้ำเพื่อมันแห้งอยู่เพื่อให้ดินนั้นเปียก มันจะได้เท่ากัน นะคะมีความชื้นเท่ากันแล้วเสียบลงไป เสียบลงไป เราก็จะได้ตุ๊กตาชาววัง หนึ่งตัว นะคะ ทีนี้พอปั้นได้อย่างนี้แล้ว เราผึ่งผึ่งลมให้แห้งเราไม่เอาไปตากแดดถ้าตากแดดแล้วมันจะเบี้ยวบิดเบี้ยว พอได้อย่างนี้แล้วเราผึ่งให้แห้งแห้งแล้วนำไปเผา เผาให้มีสีเหมือนอิฐ เสร็จแล้วเราก็เอาไปลงสี ลงสีทาสีผ้าถุงสีเสื้อ แล้วก็นำไปจัดชุด ตุ๊กตาชาววังนั้นเราจะจัดชุดอยู่สี่ประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นชุดอาชีพ ก็เป็นพวกแม่ค้าพวกอะไรต่างๆอันที่สองก็เป็นประเพณี เป็นประเพณีมีบวชนาคแต่งงาน ชุดที่สามก็เป็นการละเล่นการละเล่นแบบโบราณ นะมีกาฟักไข่งูกินหางนะอันที่สี่ก็เป็นความบันเทิงเป็นประเภทดนตรีนะคะเดี๋ยวเราจะมีให้ ให้หนูเข้าไปดูได้ในข้างในนู้นนะคะ
ได้ค่ะ
อ่านะตุ๊กตาชาววังเป็นสี่ประเภททีนี้เออแล้วก็มีการต่อยอดอีกปั้นจากตัวเล็กๆนี้ก็มีการพัฒนาต่อยอดให้ตัวมันใหญ่ขึ้นปั้นแบบเหมือนจริงคือใช้มีดกรีดเป็นหูเป็นตาหลังจากเราทำตุ๊กตาเสร็จแล้วจัดชุด สวยงามแล้วเดี๋ยวเรามีห้องจัดแสดงอยู่ข้างในเดี๋ยวป้าจะพาหนูไปพบกับแม่ป้อมซึ่งเป็นมีหน้าที่ดูแลจำหน่ายจัดจำหน่ายอยู่นะคะ
แม่ป้อมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ป้อมคะหนูอยากให้แม่พูดหน่อยว่าในห้องจัดแสดงเนี้ค่ะมีการแสดงตุ๊กตาชาววังอะไรบ้างแล้วก็แต่ละการแสดงอะค่ะมีราคาเท่าไหร่คะ
อ๋อ ในตู้ เอ่อ ในห้องนี้ก็เป็นการ เอ่อ มีการแสดงของดนตรีไทย เนี่ย มีดนตรีไทย แล้วก็มีการละเล่นของเด็กไทยสมัยก่อน ที่มัน เอ่อ แฝงด้วยว่าสมัยนี้เด็กไม่เคยเห็น อย่างการละเล่นต่างๆนะ อย่างตู้นี้ อย่างราคาก็คือ ถ้าไปเตือนดนตรีไทย เอ่อ เป็นชุดเดี่ยวๆอย่างเงี้ย ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท อย่างเงี้ยครบชุดเลย คือเขาเรียกว่าเครื่องห้า นะ และอย่างถ้าเป็นตัวเดี่ยวๆอย่างเงี้ย เป็นเครื่องสาย เป็นดนตรีไทยอย่างเงี้ย ก็คือ สามสิบห้า บาท การละเล่นก็เหมือนกัน การละเล่นชุด การละเล่นเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ย เป็น เอ่อ เล่นหมากเก็บ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ สามสิบห้า บาท ไม่แพง แล้วมาตู้นี้ก็คือเป็นดนตรีไทยที่ เอ่อ เป็นชุดใหญ่ขึ้นมาที่พร้อมที่จะเอาไปเป็นของขวัญของฝากได้เลย สองชุดนี้ก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เป็นประเพณีไทยดนตรีไทย อย่างนี้ก็เป็นตู้การละเล่นต่างๆมีตั้งแต่เอ่อเด็กที่ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็นเล็กๆเข้ามาการเล่นของเด็กไทยสมัยก่อนอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือมอญซ่อนผ้า ใช่ไหมทีนี้ก็จะดีไซน์เนี่ยอันนี้ก็อะไรอ่ะ เล่นอะไรกันอันนี้ก็ประเพณีอ่ะประเพณีของเราเนี่ยแหละอันนี้ก็ชุดประมาณสองร้อยบาท นะเนี่ยการเล่นต่างๆมีหลายรูปแบบเลยเนี่ยอันนี้ก็ลีข้าวสาร เดินกะลาตีวงล้อมีหลายอย่างแต่มาส่วนตู้นี้ก็เป็นประเพณีคือเป็นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันก็คือเป็นเรือขายผลไม้เป็นแม่ค้า ที่เราสมัยก่อนเราจะเห็นเอ่อ เพราะว่าเราติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีเอ่อเรือขายของมาขายอยู่หน้าบ้าน อันเนี้ยเราก็จำลองวิถีชีวิตเข้ามาอยู่ในเอ่อเรือ ขายผลไม้
คุณแม่ป้อมคะหากผู้ชมทางบ้านนะคะ สนใจในเรื่องของตุ๊กตาชาววัง คุณผู้ชมทางบ้านสามารถติดต่อในช่องทางใดได้บ้างคะ
อ๋อก็มีมาที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังแล้วก็มีในเพจของตุ๊กตาชาววัง แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะคะที่สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ก็มีเบอร์ศูนย์ สาม ห้า เอ่อ หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด และอีกเบอร์ก็คือศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สาม แปด ถ้าผู้ใดสนใจที่จะสั่งซื้อก็สามารถที่จะซื้อทางเพจก็ได้นะคะเพราะว่าเรามีในตัวอย่างในนั้นอยู่ เอ่อเวลาเปิดปิดของศูนย์ตุ๊กตาเราเปิดทุกวันแต่ว่าช่วงที่ก่อนเราเปิดกันก่อนโควิดเราเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสี่โมงเย็นแต่ช่วงนี้เรามีเบอร์โทรศัพท์ติดไว้หน้าศูนย์ช่วงโควิดเนี่ยเราเปิดสายหน่อยนึงถ้าผู้ใดสนใจที่มาก่อนเวลาศูนย์เปิดก็คือสามารถที่จะโทรได้ค่ะโทรตามได้เพราะว่าเราสามารถที่มาเปิดให้ได้ค่ะ
ขอให้ทุกคนนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววัง ในชุมชนคุณธรรมบ้านวัดตาลเหนือ หมู่ที่สองตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองค่ะ หนูน้องบีมและคุณแม่ป้อมนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.